คือผมไม่มีอะไรกินผมพูดตรงๆเลย พริกป่นละลายน้ำปลามะนาวไอ้ น้ำตาลใส่ผมก็ขยำกินได้แล้วครับ
ตอนเนี้ยสิ่งที่ห่วงที่สุดนี่คืออะไร
ก็กลัวลูกหลานไม่มีกินกันนะ
ทำไม คือห่วงเด็กทั้งหมด ยายพูดมาเลยฮะ บางวันนี่เห็นบอกไม่มีกินนี่ทำ
ก็ ใจข้าววัดกินบ้างอะไรบ้าง
สภาพบ้านที่ผุพังของตายายแม้อยู่ในวัยชราก็ยังคงต้องออกทำมาหากินหาเช้ากินค่ำเพื่อปากท้องของคนที่อยู่ข้างหลังทุกวันนี้ครับได้รับความเมตตาจากเจ้าอาวาสวัดคลองสุทธาวาสให้ที่พักพิงอาศัย ภายในบ้านหลังนี้มีคุณตาบุญชูอินสุชาติวัย 75 ปีคุณยายบุญยังวัย 70 ปี พร้อมกับลูกชายอีก1คนและหลานๆอีก3คนสองตายายมีลูกด้วยกันถึง3คนคนโตเสียชีวิตส่วนลูกสาวคนรองออกไปมีครอบครัวใหม่ทิ้งไว้แต่เพียงหลานชายให้ผู้เป็นพ่อและแม่เลี้ยงดู ความหวังเดียวที่จะช่วยให้ครอบครัวลืมตาอ้าปากได้คือแจ็คลูกชายคนเล็กแต่ความหวังนั้นลิบหลี่ลงเมื่อแจ็คไม่สามารถทำงานหนักได้เพราะป่วยเป็นโรคอ้วนแต่กำเนิดน้ำหนักเกือบ200กิโลกรัมก่อนหน้านี้แจ็คเคยทำงานในร้านสะดวกซื้อด้วยโรคอ้วนที่เป็นมาแต่กำเนิดมักจะมีอาการวูบหน้ามืดตาลาย
คือ ผมเมื่อก่อนทำอยู่เซเว่นครับ ออกมาได้ประมาณ6 ปี ผมไม่อยู่ตรงสาขาแถว ท่าโขง ของปั๊มปตทครับแล้วก็ ผมขี่หลับในเวลากลับครับผมทำเมื่อคืนแล้วเช้ามากลับใน ก็ขอย้ายกลับมาปั๊มปตทมันมี เขาไม่ให้ย้ายแล้วก็หาสมัครงาน ไม่ได้ครับโรงงานก็ไม่รับ ก็อ้วนครับ น้ำหนักเกินเขารับไม่เกิน80 60เงี้ยครับ ตอนผมไปสมัครก็160กว่าตอนนี้170กว่ากับ180นี่รับจ้างเข็นป้าขายของตลาดนัดครับแล้วก็รับจ้างเข็นตอนเช้าแม่ค้าขายขายขนมปังวันละ40แบ่งกับหลานคนละ20ที่อยู่โรงเรียนมันมีไอ้อ้วนอีกคนนึงครับคนละ20 บาทไปเก็บเงินก็แบ่งผม20มัน20อย่างเงี้ยครับ
แบ่งกันแล้วทุกวันนี้ทั้งครอบครัวเนี่ยพอใช้ไหม
แบ่งกับหลาน พอใช้ไหมไม่พอครับเพราะว่าไม่มีใครทำงานมีแม่ขายของอยู่คนเดียวครับ แต่ได้ค่าบ้านก็คือแม่คนเดียวตอนนี้ครับ ไม่ว่าไม่ได้ทำงานเลยผมอะ
วันนี้ยายบุญยังในวัย 70 ปี จึงต้องเป็นเสาหลัก และเป็นความหวังเดียวของบ้าน ยึดอาชีพขายหน่อไม้ปี๊บเพื่อจุนเจือทั้ง 6 ชีวิต วันไหนขายหมด ได้กำไรเพียงแค่วันละ 120 บาทเท่านั้น แต่ถ้าขายไม่หมด วันนั้นหมายถึงว่าทุกคนในบ้านต้องอดข้าว เพื่อให้ทุกคนอิ่มท้อง ตาและยายจะเดินทางเข้าไปในวัดเพื่อไปหาหลวงพ่อ ขอข้าววัดมาประทังชีวิตให้หายหิว
รับหน่อไม้ปีรับ480แล้วก็มาบ้าน มาหั่นแล้วก็ไปขายตอนเช้าตอนที่3กลับมา บ้านก็2 โมงกว่าๆก็กลัวลูกหลานไม่มีกินกันนะ
ทำไม คือห่วงเด็กทั้งหมด ยายพูดมาเลยฮะ บางวันนี่เห็นบอกไม่มีกินนี่ทำ
ก็ใจข้าววัดกินบ้างอะไรบ้าง ข้าวก็ใจก็แจกทานกันไปเอาเขา
หมายถึงว่าเขาแจกทาน
ไอ้ใบ
วัน แจกนี่แจกเยอะไหมฮะ
ไม่เยอะหรอก5 โล
คุณตาเล่าทั้งน้ำตาว่า วันนี้ต้องกู้เงินนอกระบบมาขายของ วันไหนขายไม่หมด ยิ่งทุกข์หนักเพราะไม่มีเงินจ่ายคืน เงินกู้รายวัน ข้าวที่กินแต่ละมื้อยังไม่มี ต้องไปขอข้าวหลวงพ่อที่วัดมาประทังชีวิตทั้ง 6 คนในบ้าน
เราไม่รู้เราจะตายไม่ตายครับเขาก็ร้องไห้ อันนี้พูดจริงๆผมก็ตกตังค์ให้300เอาไว้ลูกหลานกินนะเผื่อข้ามาอยู่กับแกหมอ บอกลุงมาไวสักนิดเดียวนะเนี่ยถ้าช้าอีก10 นาทีลุงตาย
ชีวิตทั้ง 6 คนในบ้าน แม้รายได้จะไม่มากนัก แต่สองตายายก็ยอมอดออม เพื่อให้หลานได้กินอิ่มนอนหลับและหวังว่าอยากจะให้หลานได้เรียนหนังสือและมีอนาคตที่ดีไม่เป็นภาระของสังคม